สวัสดีครับมาเลยนะครับกับร้านหลังเขื่อน fishing ของเรานะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูเจ้ารอก bait ตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากค่าย Fox นั่นเองนะครับก็คือ เจ้า moche นั่นเองนะครับผมรอกที่มาพร้อมกับของแต่งจุกๆเจ็บๆสีแบบจิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาแบบรอกที่ไม่ต้องแต่งแล้วนะครับ แล้วก็ได้ของแต่งมาครบๆจบๆในราคาหลักร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรอก จากค่ายหมาป่านะครับ Fox นะครับรุ่น moche นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับมากับรอกนะครับ เจ็ดจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับ ลูกปืนสามบวกหนึ่งนะครับก็คือลูกปืนสี่ตลับนั่นเองนะครับเบรกแปดกิโลนะครับผม ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจุสายนะครับอ่าเดี๋ยวผมดูให้ จุสายเนี่ยครับจุสาย ศูนย์จุดสองแปดห้า นะครับได้หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรแล้วก็สาย ศูนย์จุดสามสาม ได้หนึ่งร้อยเมตรก็นี้เลยนะครับผมมาดูตัวรอกกันครับสีนะครับก็จะเป็นสีเทาควันบุหรี่แบบนี้เลยนะครับจะออกแบบ